วันเดียไม่ร้องาสงคุยอะไอ้เหี้องร้องร้องรำัอยู่นั่แหละมึงไอ้สั์กูจะรำเไอ้เหียเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงมึงทำไมวะไอ้สั์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยีนอ้เียไ่สัสอไอ้เหียไพอใจงกัเลยมแลัน่าช้นะวนนูดำมนงหนึ่กับแ่หาพ่งอไหงต่อเียมึ่ลมึเดาันหลัขอาพ่อไยแมมันหลงข่อ นี่เซิร์บ็อกซิ่งนะครับไปสัตว์เขาเปิดได้ซอมไม่ใช่มมันมาเลี่อยแล้วกูจะบอก,กไอพ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นดีพ้พวกมึงดาราเหมึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากเหมือนไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนมีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไว้รุ่นบ็อกซี่คอยไล่ไอ้สัตว์เสียงมือไอสัตว์เด็ดงคนก็หายแล้วพวกกูรำมันนางของพ่อแต่แม่ มึงเล ia, ิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ล่ะมได้ละไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงไะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเฮียควายแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมเงยอย่าแม่มันหนักหัวพ่อมเงากูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมเงยแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมเงยอย่าแม่มันหนักหัวพ่อเงากูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมเงยตอนที่วัดสัตว์กูเกิดมัเข้าแรงเด็ดกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่อยากแรงเหมากูเร็วจัดไอสัตว์ไม่ดัดแรงพุ่ง ไอหัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่ซ้อมบ็อกซิ่งนะครับไอสัตว์เขาเปิดได้ซอมไม่ใช่มมเมือนเลี้ยงแต่กูจะบอกไงไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นดีไอพวกมึงด่าบ้ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้อยางคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากเหมือนไม่ตั้งแต่ใครเป็นใครแต่ใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาท,ท,ทั้งที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไว้รุ่นบ็อกซิ่งคอยละไอสัตว์เสียงมือ